อันนี้ได้หน่อไม้ไปแกง เอาบวบไปบุก ขาขาเลยนะ คัน
สวัสดีค่ะ วิถีชีวิตเรียบง่ายค่ะ มื้อนี้พวกเราจะแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
สามเจ็ดสิบ
บ่าวนุเพิ่นว่าอยากกินแกงหน่อไม้ยามเกี่ยวข้าวพะนะ
สามสิบห้าสิบ
ก็เลยลงไปหาหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ลงไปหาก็อยู่ในสวนเจ้าของนี่ล่ะค่ะ เป็นหน่อไม้ที่พ่อปู่เพิ่นปลูกไว้หลายซุ่มค่ะพี่น้อง หน่อไม้ยามเกี่ยวข้าวนี่จะหายากค่ะ เพราะว่าเพิ่นขึ้นต้นขึ้นลำเบิดแล้วเนาะค่ะ ย่างมาพ้อหน่อไม้หน่อหนึ่งค่ะพี่น้อง กำลังพอดีแกง โอ้ย โชคดีเลยค่ะมื้อนี้ ก็เลยเอามาสับมาฝานก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปต้มอยู่นาเด้อค่ะ มื้อนี้ไปแกงหน่อไม้นำพวกเราเด้อจ้า พอมาฮอดนะ บ่าวนุเพิ่นก็ทำการดังไฟก่อไฟค่ะ เพิ่นจะต้มหน่อไม้ให้จืดซะก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นจะเป็นผู้แกงหน่อไม้ปันหมู่กินเด้อค่ะ พวกแม่ย่าเพิ่นก็บ่ทันได้ขึ้นจากหน้านาค่ะ เขาเจ้าพากันเกี่ยวข้าวอยู่ พวกเรามาฮอดประมาณสิบเอ็ดโมงค่ะ พอดีรอหยอดน้ำกรดอยู่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ บ่าวนุเพิ่นก็เลยว่า เดี๋ยวจะมาแกงหน่อไม้ปันหมู่กิน มื้อนี้ก็จะกินข้าวเที่ยงซะก่อนค่ะ คงลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่ะ ตอนนี้บ่าวนุเพิ่นก็ต้มหน่อไม้ให้จืดก่อนเนาะค่ะ พอต้มจืดแล้วเพิ่นก็มาแกงเลยค่ะ เพิ่นก็ใส่น้ำใบยะนางเลยค่ะ ใบยะนางนี่พวกเราก็เก็บมาจากในสวนของพวกเรานี่ล่ะค่ะ ใบยะนางหลายหลายค่ะอยู่ในสวน แล้วเพิ่นก็ใส่ตะไคร้ค่ะ พอแม่ย่าเพิ่นขึ้นมาจากเกี่ยวข้าวเพิ่นก็เลยมาหั่นบวบให้ค่ะ เป็นบวบพันธุ์ป้อมค่ะพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะ เพิ่นปลูกไว้ แล้วบ่าวนุเพิ่นก็มาตำพริกใส่ข้าวเบือค่ะ มื้อนี้เฮ็ดบ่เผ็ดแรงค่ะ เพราะว่ามีหลานกินนำค่ะ จะเฮ็ดรสชาติกลางๆเนาะค่ะ พอเพิ่นตำแล้วเพิ่นก็เอามาใส่หม้อเลยค่ะ
ว่าจะปรับบ่ได้
ทีเด็ดอยู่หม้องนี้ล่ะค่ะพี่น้องน้ำล้างครกเนาะค่ะ
มาครบจั่ว
ใส่น้ำล้างครกคงแซ่บค่ะ พอเพิ่นใส่น้ำล้างครกแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็จะมาปรุงรสค่ะ
แซ่บนะ
ปกตินี
ใส่น้ำปลาร้าบ้านเราเด้อพี่น้องแม่ย่าเพิ่นว่า
่พวกนี้เนี่ยค่อยซื้อนี่กินข้างนอน
ปลาร้าเพิ่นแซ่บแซ่บว่าซั้น ลองใส่เบิ่งกันน่ะว่าซั้น
ซื้ออะไร
อ่า ก็เลยจะใส่น้ำปลาร้าบ้านเรานี่ล่ะค่ะ
โอ้ย จ่าไปทางใดคือจะน้อยวะ
มีเวียก
เราเกี่ยวเข้าแล้วหูอะไรจะไปทางใด เป็นน้ำแข็ง
พอใส่น้ำปลาร้าแล้วขาดบ่ได้เลยก็คือผงนัวค่ะ
บ่แม่นสุรพัฒน์แม่นเนาะ
บ่ใส่บ่ได้คือกันเดะค่ะผงนัวนี่ค่ะ
สุรพัฒน์โอ้
พอใส่ผงนัวแล้วก็คนให้เข้ากันซะก่อนเนาะค่ะ รอน้ำเดือด อยู่บ้านบ่าวนุนี่เขาเจ้าจะแกงหน่อไม้ใส่ปลาเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นใส่ปลาดุกค่ะ เพิ่นไปซิดเบ็ดอยู่หลังบ้านแม่ย่านี่ล่ะค่ะ จะมีสาอยู่หั้นเนาะค่ะ แล้วเพิ่นเลี้ยงปลาดุกไว้ค่ะ เป็นปลาดุกนานี่ล่ะค่ะ ก็เลยได้ซิดเบ็ดมาใส่ค่ะ
ขอเฮ็ดเวียกดีกว่า
เราก็เคยมากินแกงหน่อไม้ใส่ปลาก็อยู่บ้านบ่าวนุนี่ล่ะค่ะ
กูบ่อยากเป็น
นครพนมเนาะ ก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง จะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ พอปลาสุกแล้วก็ใส่บวบค่ะพี่น้อง มื้อนี้ใส่หลายแรงค่ะ บวบมีหลายเนาะค่ะ เดี๋ยวรอบวบสุกก่อนค่ะ พอบวบสุกแล้วเพิ่นก็มาลองชิมรสเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่า
ปานฮะ
เติมน้ำปลาก่อนจักหน่อยว่าซั้น พอดีแล้ว
ว่า
อ่า เติมน้ำปลาลงไปแล้วก็ใส่ผักขาค่ะ
เมียเมียกินล่ะ
ผักขานี่ก็หอมหอมพี่น้อง พอใส่ลงไปในแกงหน่อไม้แล้วหอมแรงคักค่ะ รอผักขาสุกก่อนค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ แกงหน่อไม้ของเรายามเที่ยง โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะเทใส่ถาดพาข้าวใหญ่ใหญ่ เขาเจ้ากินใส่ถาดพาข้าวเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็กินนำกันหลายหลายคน มาเด้อค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันแซ่บแซ่บค่ะ แกงหน่อไม้ซดร้อนร้อนเด้อพี่น้องเด้อ
มันหมูเฮ้ยนะ
เราบ่อึดบ้า
ไปว่าไงเดี๋ยวจะไป จุดไปไว้มาห้ามพลุงของรวมมาปื้ดไปบาทเดียวแล้วเงา
ไปม่วง
หลานเพิ่นก็เรียนโรงเรียนอยู่ใกล้ใกล้นี่ล่ะค่ะ เพิ่นพักเที่ยงพอดีเพิ่นปั่นจักรยานมากินข้าวนำ เพิ่นว่า โอ๊ย ได้กินแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บพอดีเลยว่าซั้น พอกินข้าวแล้วก็ขาดบ่ได้คือกันค่ะ ก็คือกาแฟเนาะค่ะพี่น้อง ต้มน้ำชงกาแฟก่อน ก่อนจะลงงานค่ะ พอกินกาแฟอิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาในการลงงานแล้วเด้อค่ะ จะมัดข้าวขนข้าวก่อนค่ะ คงไปเกี่ยวข้าวว่าซั้น มื้อนี้เขาเจ้าก็พากันมัดข้าวค่ะพี่น้อง ส่วนเราเนี่ยมัดข้าวบ่เป็น เราก็จะเป็นผู้ยกฟ้อนข้าวน่ะแหมค่ะ ยกฟ้อนข้าวไปซ้อนกันค่ะ ให้เขาเจ้ามัดเนาะ แม่ย่าเพิ่นให้เรายกสองฟ้อนต่อหนึ่งมัดค่ะ เพิ่นว่าสองฟ้อนต่อหนึ่งมัดนี่แหละพอดีแล้ว พอดียกพอดีแบกบ่หนักเกินไป แล้วก็มัดบ่ใหญ่เกินไปว่าซั้นค่ะ พอมัดข้าวแล้วก็พากันขนข้าวค่ะพี่น้อง บ่าวนุเพิ่นบ่มีไม้คันหลาวค่ะ พอดีอ้ายเพิ่นที่เป็นญาติญาติกันค่ะ เพิ่นมาช่วยค่ะพี่น้องมื้อนี้ ไม้คันหลาวอยู่นานี่มีสองอันค่ะ อ้ายเพิ่นเอาไปอันหนึ่งแล้วก็พ่อปู่อันหนึ่งค่ะ บ่าวนุเพิ่นก็เลยได้แบกใส่หลังเอาค่ะ ส่วนเราก็ไปเกี่ยวข้าวกับแม่ย่าค่ะพี่น้อง พอดีเพิ่นเกี่ยวข้าวยังบ่แล้วค่ะ เหลืออยู่ประมาณครึ่งไร่นี่ล่ะค่ะ ตอนขึ้นไปกินข้าวเนาะ เพิ่นก็เลยว่าป่ะเราไปเกี่ยวข้าวกันป่ะว่าซั้น ให้พวกผู้ชายเขาเจ้าแบกเอา เราก็เลยไปเกี่ยวข้าวช่วยแม่ย่าอยู่อีกไร่หนึ่งพู้นค่ะ เขาเจ้าก็แบกประมาณสามไร่นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้มัดข้าวสามไร่เนาะ
แล้วก็ปั่นเข้าให้บ่มันหลายละ
พอแบกข้าวขนข้าวแล้ว เขาเจ้าก็พากันมาช่วยเกี่ยวข้าวให้แล้วไร่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงแลงแล้วค่ะ เริ่มจะค่ำแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วไร่นี้ก็จะขึ้นละค่ะ จะพากันกลับบ้านแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เราก็จะกลับสวนกับบ่าวนุเนาะค่ะ
จักรยาน
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเกี่ยวข้าวมื้อนี้เนาะ
จักรยานพอเป็นอีอีอยู่ได้
ได้แบกข้าวสามไร่แล้วก็เกี่ยวข้าวแล้วหนึ่งไร่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าไร่ใหญ่ใหญ่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมค่ะ มื้อนี้จะลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ